Tie-in เลยนะคะ
พี่บอส ครับ
ขายของเก่งอะไรเก่งนะครับ
น้องตา สวัสดีค่ะ ปูนป้า ใส่เสื้อตัวเดิมมาหาปูนปั้นเลยนะ
นักแสดงฉีดน้ำหอมฟุ้งมากเลยค่ะดิฉันเมาน้ำหอมนักแสดงแล้วค่ะ
ที่เธอเป็นรอยยิ้มของทุกวัน แม้โลกมันจะโหดร้ายฉันไม่กลัว ไม่รู้จะตอบแทนรักนี้ยังไง ทำสักเท่าไหร คงไม่พอ ก็ขอสัญญาจะรักษารักนี้อย่างดี พี่บอสอย่าร้องไห้ พี่บอสรักพี่บอสนะอย่าร้อง
จริงๆอ่ะบอสเนี่ยเป็นคนที่พี่รู้จักมานานที่สุดเลยนะในสังกัดอ่ะพอรู้จักตั้งแต่น้อง ปีหนึ่งตอนน้องอายุ19ตอนเนี้ยน้องไม่บอกอายุแล้วกันเนาะ จริงรู้จักเป็น10 ปีอะพูดอย่างเงี้ยเอาเขาก็รู้อายุอะสิ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ร้องเพลงเมื่อสักครู่และเพราะทั้งน้องทั้งงานค่ะ
ได้ไหม เอาบ๊ายบาย คิด น้องตาลทัดหน่อย พี่บอส ครับ พี่บอสชัดหน่อยทัดได้ไหม ทัด ได้เลย
ไม่ร้องไม่ร้องคุณเก่ง